ทำแบบเนี้ยแค่วันละสองนาที ปรับชะตา เปลี่ยนชีวิต ใครทำอะไรก็ไม่รุ่ง ชีวิตติดขัด หยิบจับจะทำอะไรก็สะดุด ไม่ราบรื่น ฟังทางนี้เลยนะคะ หลายๆคนทักมาคุยกับพี่เป้ว่าช่วงเนี้ยชีวิตเจอแต่ปัญหา เจอแต่อุปสรรค ชีวิตเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็กลับแย่ลงอีก ดวงเหมือนจะมีคนคอยขวางทางอยู่ตลอดเวลา พี่เป้แนะนำให้สวดคาถาขออโหสิกรรม ยิ่งท่องเป็นประจำทุกวันก็จะยิ่งดีค่ะ ชีวิตก็จะราบรื่นขึ้น กด save คลิปนี้ไว้แล้วไปสวดพร้อมกันได้เลยนะคะ ตั้งนะโมสามจบแล้วต่อด้วย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลาย กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายให้พระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จได้โดยเร็วไวด้วยเทอญ ให้สวดแบบนี้ทุกวัน จนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นได้เลยนะคะ นอกจากนี้ให้เราหมั่นทำบุญทำทาน และอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำ ก็จะช่วยลดวิบากกรรมต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เคป่ะ